เอ้า คุมเชิงด้วยสัมปชัญญะ ว่าเรามีสามีอยู่เปล่า เรามีปัญญาอยู่เปล่า จะไปยุ่งกับเขายังไง หัดห้ามใจ หัดคุมเชิง โดยนึกรู้สึกตัวว่าเราเป็นใครเรามีภาระอะไรผูกพันกับใคร ไม่ใช่มาเปล่าเปลือยตัวเปลี่ยวตัวคนเดียวค่อยว่าไป ทำไม ตัวเลือกมีไม่เอา นั่นไปยุ่งกับของเขาเนี่ย มันฟอนเฟะเกินไปสังคมนะ เอาข้อที่สอง ตอนนี้น่ากลัวเป็นโรคอะไรกันนักหนา โรคหัวร้อน ราคะ คิโทสักคิ ตอนนี้คนนี่แม่ หัวร้อนนี่ ต้องมีอะไรคุม หมวก งอบ ล่ม แต่ ไม่เท่ากับล่มธรรม คือสัมปชัญญะคุมหัวไว้มั่ง ไม่ใช่อารมณ์ฉุนเฉียวเกี้ยวโกรธ ง่ายดายเกินเหตุ แค่บ้านนี้ติดกันต้มมาม่าไอ้บ้านนี้ไม่ชอบกินมาม่า ตีกันตาย ติดคุกบ้านหนึ่ง ตายบ้านหนึ่งแค่กินมาม่าเนี่ยนะ เมื่อก่อนนี้ใครจะทำกลิ่นอะไรออกมา เขาก็ไม่โกรธไม่ว่ากันเกินเหตุไม่ถึงก็ต้องฆ่ากันตาย โยม ไอ้ศัพท์คำว่าหัวร้อนเนี่ย มันเพิ่งเกิดปีสองปีเนี่ยเมื่อก่อนก็คือใจร้อน ไอ้หัวร้อนนี่เกิดที่จังหวัดอะไรที่แรก โยม ศัพท์วาทกรรมหัวร้อนเนี่ยครอบครัวหัวร้อนเนี่ย เกิดที่จังหวัดอะไร จังหวัดระยอง ที่ตำรวจพันตำรวจโทถูกครอบครัวนี้5-6 คนเขยสะใภ้ลูกลุมสกรรมหน้าตาฉีกเลย ไอ้ครอบครัวนี้มาจากจังหวัดอื่นมาอยู่หากินได้2 ปี ซัดตำรวจซะหน้าตาแตก แล้วตำรวจคนนี้ ใจเย็นเย็น ปืนก็อยู่ที่เอวไม่ยิง คนสมัยก่อน เขาทำน้ำแข็งกินไม่เป็นแต่เขาใจเย็นเย็น คนสมัยก่อนทำแอร์ใช้ไม่เป็น แต่เขาใจเย็นเย็น เดี๋ยวนี้ทั้งแอร์ทั้งน้ำแข็งกินกันหมดไม่รู้กี่ล้านเครื่องกี่ล้านตัน แต่หัวมันร้อนได้อะไรนักหนา โยม ขอวกนิดนึง อย่าหาว่าพระแสไม่เข้าเรื่อง หมวกเนี่ยเขาใส่กันหัวร้อน แต่เดี๋ยวนี้เขามาพูดล้อเล่น เดี๋ยวนี้สวมหมวก3 ใบ โยมมีกี่ใบผบ.ทบ.ก็เป็นสวก็เป็น ที่ปรึกษาอะไรก็เป็น โอ้หมวกใบตั้ง100,000อ่ะ สวมหมวก3 ใบก็เลยได้เดือนละ เย็นหัวไหมอย่างงี้ ของโยมได้กี่ใบ ได้ใบละเท่าไหร่ วาสนาไม่ถึงเขาเนาะ เอาละ ออกนอกเรื่องไปหน่อย แต่ว่าพอเทียบเคียงได้ว่า คนหัวร้อนเนี่ย จะเอาหมวกอย่างเดียวล่มอย่างเดียวงอบอย่างเดียว ไม่ได้แล้ว ตอนนี้เนี่ย โอ้ ไอ้ที่วาทกรรมนี้เกิดขึ้นที่ระยอง พอชาวบ้านที่เขานับถือเขาเคารพพันตำรวจโทคนนี้ เขารู้เรื่องเขาก็เอาดอกไม้กระเช้าไปให้กำลังใจตำรวจคนนั้น ที่ใจเย็นมาก แล้วไอ้ครอบครัวหัวร้อนล่ะ ชาวบ้านทำไง รวมตัวกันไล่ออกนอกเขตจังหวัดระยองว่าไอ้นี่ทำเสียชื่อคนระยอง แล้วคนระยองนี่เขามีวาทกรรมดีของเขาอย่างหนึ่งเคยได้ยินไหม คนระยองไม่ทำระยำไอ้คนที่ไปทำระยำไม่ใช่คนระยอง ระยองต้องมีฮิด้วย คนระยองก็จะมีฮินะพูดเลย คนระยองไม่ทำระยำ คนมาทำระยำไม่ใช่คนระยองฮิ เขาก็มีแปลกภาษาครับ ตอนนี้มันเกิดเยอะจริงๆนะ ครอบครัวหัวร้อน ที่มานั่งในเนี้ย โยม ใครรู้สึกตัวหัวเย็นใจเย็น ยกมือที่ โอ้โหยกไม่ขึ้นแสดงว่า ร้อนเพียบเลย นี่ เอาตัวช่วยบ้างไหม กันหัวร้อน คาถาพระพยอมพระเจ้าว่าเอาไหวไหมเอาอยู่ไหม โกรธคือ โมโหคือ ไม่โกรธดีกว่า โกรธเขาเท่ากับนั่งจุดไฟเผาใจ ตัวเอง โยม จะบอกอะไรสักเรื่องนะ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ เราโกรธใครเราเกลียดใคร ไอ้คนที่โกรธที่เราโกรธเราเกลียดเนี่ยเขาจะไม่ตามไปเกิดร่วมภพร่วมชาติกับเราหรอก จริงไม่จริง เพราะไอ้คนที่เกลียดกันเนี่ยมันมักจะพูดว่าขอให้ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย แต่ไอ้คนรักกันเนี่ยชาติหน้าเจอกันอีกนะ เหมือนไอ้ผัวเมียคู่นั้นน่ะ แม่ผัวมันเลวตบหน้าตาบวมแหกแต่พอผัวตายมันไปกอดศพลำพึงลำพันชาติหน้าเจอกันอีกนะ มันคงเหลือคนนี้คนเดียวแหละ ส่วนใหญ่ก็จะต้องบอก ต่างคนต่างไป ไปกันที่ชอบที่ชอบเออ ในเมื่อคนที่เราเกลียดเราโกรธเขาไม่ตามเราไป แต่สิ่งที่ตามเราไปน่าตกใจที่สุดคืออะไร นิสัยสันดาน ใจร้อนใจดำจำมหิต ขี้โมโหขี้เกียจเกลียดขังเกลียดชังขี้หน้าคนนั้นคนนี้เนี่ย มันจะติดตามเราไปทุกภพทุกชาติมันจะไปล็อกสันดานเราให้เป็นคนขี้โมโห เกลียดโกรธ แล้วมีสุขเพราะหมดเกลียดแต่ถ้ามีเกลียดก็หมดสุข เราสั่งสมความเกลียดความโกรธทีหนึ่ง เท่ากับเราทำพาสปอร์ตไปนรก ครั้งหนึ่ง แล้วเราต้องได้ไปแน่นอน เพราะมันจะติดตามเราไป อย่านึกว่าไอ้คนที่เราโกรธก็จะตามเราไปไอ้คนที่เราเกลียดก็จะตามเราไป แต่สันดานขี้โกรธสันดานเกลียดง่าย จะตามเราไป เพราะฉะนั้นต้องคุมเชิงไว้มั่ง อย่าให้มันแหม พลุดขึ้นมาฉุนมา อารมณ์บูดตอนเช้าอารมณ์เน่าตอนเพลอารมณ์เหม็นตอนค่ำฟึดฟัดอึดอัดอะไรเงี้ย รู้สึกตัวซะบ้างสิ รู้สึกตัวทั่วพร้อมซะบ้างสิ ว่านี่เรากำลังจะเป็นอะไร จะเป็นสัตว์นรกหรือเป็นคน จะเป็นมนุษย์นิรโย มนุษย์นรกใช่ไหมเนี่ย ถึงร้อนตลอด ถ้าเรารู้สึกตัวว่าร้อนไม่ดี ตอนร้อนเรายังหาพัดลมเราหาแอร์มา แล้วทำไมใจร้อนหัวร้อนไม่คิดหาอะไรสักอย่างที่มัน พอจะระงับดับได้